สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้อะไรนะ
เลโก้ เลโก้ครับ เลโก้อะไรก็ไม่รู้
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อ่ะ มา unbox กันดูนะคะ
ครับ
อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นมันแกะแล้วตรงนั้นนะเปิดออกไปเลย <laughs> อ่ะอ่า
เอ็ง
น่าจะเป็น
อันนี้เราเปิด
ตัวใหม่เลยนะคะ เป็น
อันนี้ผมเปิด
อ่ะอ่ะดูดูดูว่ามันมีอะไรมั่ง
เลย อืมถ้าเราไม่
นะ
แม็กไม่ให้ผมเปิด
เอากล่องออกสิลูก แล้วก็มาเปิดกล่องนี้ ข้างในกล่องนั้นยังมีอะไรอีก เอามาดูซิน้องเมลฟิน
หนังสือผมเปิดได้เลยใช่ไหมครับ
เป็นหนังสือไหนดูซิ
อันนี้ผมเปิดได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ เอามา อ่า อันนี้เป็น อันนี้เป็นบิล เป็นบิล
หนังสือ
เป็นบิล แล้วก็มี มีหนังสือ หนังสือก็คือ
มันต้องใช้แบตเตอรี่ไหม
เป็นชื่อของเลโก้นี่ไง
แม่อันนี้มันต้องใช้
Spike
ใช้แบตเตอรี่ไหม
ใช้ครับ มันต้อง อ่าช่วยแกะนี่หน่อย แกะเองก็ได้อ่ะ
แกะไปแล้ว
แกะไปแล้ว นี่เป็น นี่เป็นหลักสูตรและคู่มือการเรียนรู้ Spike Essential นะคะ เป็นเลโก้ตัวใหม่สำหรับน้องแม็ก ทำไมมานานจัง
แม็กแม็กไม่อยากแม็กไม่อยากทำแม็กไม่อยากทำแรงก็อันนี้เพิ่งได้
<laughs> อะ เพิ่งได้มาใช่ไหมไหนดูซิ
อ่าอันนี้เราเปิด อันนี้เราเปิด
อ่ะ ช่วยกัน
แม่จะต้องเจ็บอะไรอันนี้ผมเปิดแม่เป็น
ตรงนั้นมีอะไร
กล่องอยู่ในกล่อง
เราไปลบวิโอประมาณกันลบ
กล่องอยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง
กล่องอยู่ในกล่องสองกล่องที่หนึ่ง
แต่เพิ่ง
กล่องที่สอง แล้วก็กล่องที่สามเป็นพลาสติก
พวกเราจะเปิดแล้วนะครับ
ไหนดูรูป
หนึ่ง
ขอดูรูปหน่อย รูปกระผ้ากระดาษเนี่ย กระดาษนี้ยกขึ้นหน่อย มันคืออ๋อหลายจังเลย
อ้าว ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
นี่แน่
เดี๋ยว
อ้าวแม่บอกว่าเป็น robot
Spiker นั่นไง เป็น robot
อันนี้ใช่ด้วย เลโก้เลย
ไหนถุงแรก ถุงแรกเป็นยังไง
ใช่เหรอ
ยกขึ้นมาดูหน่อย ถุงแรกเป็นยังไง
ผมไม่รู้อะไรถุงแรกนะครับ
ที่อยู่ในมือนั่นแหละ
แม่ไอ้แม่เคยเห็นนะในยูทูบอะแต่
ไหน
เป็น robot จริงอะ
อันนี้คือเป็นมอเตอร์นะ
ผมอยากต้องนะครับแม่
อันนี้เป็น
อันนี้อะไร เนี่ย
เป็นอุปกรณ์เสริม เป็นต้นไม้ เป็นคน เป็นสัตว์
ขอกรรไกรหน่อยครับแล้วก็มีใบ
อ่า มีแผง
ผมขอกรรไกรหน่อยผมขอกรรไกร
แล้วถุงต่อไปเป็นสีอะไรเหมือนเหมือนจะแยกสีเนาะ
แม่ผมขอกรรไกรหน่อยแม่ ผมขอกรรไกร
มันจะแยกสี อันนี้เป็นส่วนของล้อ
แล้วก็มีที่ชาร์จแบตด้วย
เดี๋ยวนี้ต้องใช้ชาร์จ
อันนี้พวกเรามีแล้ว
ชาร์จต่อกับโน้ตบุ๊ก
ไฟฟ้า
เข้าไปที่มอเตอร์ของ
อะไรอันนี้ของจริง
อันนี้ก็เป็นมอเตอร์ อันนั้นเบาๆนะ ไหนดูซิ ฟินอย่าเพิ่งแกะได้ไหมลูก
ใส่เลย
เพราะแกะแล้วหนูแกะแล้วกล่องมันขาดอ่ะให้ให้แกะกล่องไม่ขาดได้ไหม
มาเดี๋ยวพี่ทำ
เราจะได้รู้ว่าของมันครบไหม
อันนี้หมู
อ่ะอันนั้นอย่าเพิ่งเลยแม็กอย่าเพิ่งแกะตัวนั้นแกะตัวอื่นเพราะว่าอันนั้นเป็นมอเตอร์เอามานี่
เปิดได้ อันเลขที่หนึ่งอ่ะ
อ่ะ เอามาอันนั้น
เลขที่หนึ่งอยู่ไหน
ฟินเอามานั้น
เนี่ย
นั่นแหละเอามาอ่ะอันนี้น่าจะเป็นตัวมอเตอร์สำคัญอยู่ นี่นะคะเราจะต้องใส่ตรงนี้เป็นแบตเตอรี่
เลขหนึ่งมันอยู่ไหน
เป็นตัว control เลยนะอันนี้อ่า
โอ้อันนี้มีกล่องด้วยนะ
ว้ายทำไมดำปื้อหรืออย่างนี้น่ะ แต่เอา
เดี๋ยวก่อนพวกเรามีอันนี้ด้วยนะครับ
ไหน อันนี้เป็น
กล่องเดี๋ยวแม่ครับเอาอันนี้มาเพราะผมเห็นนั้น
อันนี้ อันนี้เป็น อืม
อันนี้ผมต้องแกะเปิดนั่นน่ะ ขอกันไกลหน่อย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่ไม่ไม่มันต้องใส่นะ
ค่อยใส่ดูก่อนว่ามีอะไรมันเป็นมอเตอร์เอามาอันนั้นมัน sensitive มากเลยนะ you
มันต้องใส่ตรงนี้
อย่าดูตามรูปมันมีรูปให้อธิบายด้วยเนี่ย นี่นะ
โอ้พวกเรามีเลโก้หมา
นี่อันนี้คือเป็นเป็นชิ้นส่วนเบาๆเบาๆฟิน
โอเค
ชิ้นส่วนเป็นมอเตอร์
กระดาษอันนี้ก็มีนะครับ
ที่จะต้องประกอบอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็น
กระดาษอะไรก็ไม่รู้พวกเราเปิดอันนี้ได้ยังคะ
help us to improve นี่เขาจะให้
นะครับนี่ไงครับดู
เราคอมเมนต์
แม่ครับ
อย่าเพิ่งอันนี้สามชิ้น
เดี๋ยวก่อนนะครับ
หนึ่ง
เดี๋ยวค่ะ
ผมเปิดได้ยังครับ
เนี่ย อันนี้อ่ะเนี่ยครับ
ครับ
อันนี้สองอันอันนี้อ่ะพลาสติกอันนี้มันต้องเอาออกก่อนนะ
ครับ
สองอันแล้วก็เออเอาไปใส่เอาไปใส่ตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้
อย่างอย่างน่าจะ
เออ
แม่อันนี้ทำเป็นปืนได้ใช่ไหม
แล้วก็ต้องเออ
ครับได้
เอาอันนี้ไปอยู่ที่สุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
ท้าย
มีอีกไหม
อืม
อืมตอนนี้โอนอัวมากเลย
อันนี้อันนี้เปิดได้ยังครับ
อันนี้
อันนี้ก็อันนี้ก็เหมือนเดิมแบบนี้นะครับแต่ว่า
ยังยังค่ะ ก็มันมีนี่ไงหนึ่งสองสาม
ใช่หนึ่ง สี่
สี่ไปดูสี่ดิ
ห้า
ดูตัวที่สี่อันนี้คือตัวนี้นี่คือตัวนี้
ตัวที่สี่ก็นี่ไง
ตัวที่สี่คือตัวนี้ครบแล้วครบแล้วนะครับ
ล้อทำไมอ่ะ
อืม
เออล้อทำไม
ครบแล้ว ครบแล้ว ตรงนี้ครบแล้ว
เนี่ย อะไร นี้
คู่มืออีกหรือเปล่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาออกเดี๋ยวพับไม่ได้เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นคู่มือแต่เป็นภาษาจีนเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
พวกเราอ่านไม่ได้
อ่ะ
สั่งจีน
หรอกภาษาจีนอะ
อ่ะ นี่คือชิ้นส่วนไหนดูซิ ต้องแยกใส่ลัง
แต่ว่าเออดูครับนะเออแต่ว่า
ก็คือ เขาแยกสีมาให้น่ารักดีอ่ะ
เออ
มีหนึ่งถุงสองถุงสามถุงสี่ถุงห้าถุงหกถุงเจ็ดถุง
ชม มีแปด
แปดถุง
มีเลขด้วยนะครับ
แต่ละถุงมีแต่แต่แต่ถุงมีหมายเลขด้วยนะเลขแปดเลขหนึ่งอยู่ไหนดูดิ
เออ ทุกคนครับอันนี้อ่ะมัน
อันนี้เลขสี่
อันนี้ผมรู้นะครับอันนี้มันจะหมุนเร็วๆนะครับ
ทำไมตัวนี้ไม่มีเลขหรอคะ
เออบางทีมันจะหมุนช้าๆแต่ว่าบางทีมันจะหมุนเร็วๆครับ
มันอยู่ที่เราโปรแกรมเพราะอันนี้เราจะต้องเอาไปโปรแกรมในในคอมพิวเตอร์
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้เอาไปต้องเอาไปทิ้งเอาไปเอ่อทำพัง
ฮะ
เอาไป
ทำพังเดี๋ยวก่อนนะไม่ได้ซื้อมาให้พังนะ
ทำ ที่ ของพี่เหรอ
อ่า อ่า นี่ นี่คือหน้าตานะคะ
ซื้อมาเอาไปทิ่ม อันนี้เวลาเปิดได้ยังครับ อ้าว
เอามาจัดใส่นี่อ่ะ
มีห้าล้านอันนะครับมีห้าล้านอัน
เอาถุงออก มันมีถุง ถุงนี่มันมีหนึ่งหมายเลขใช่ไหมหนึ่งถุงหนึ่งหมายเลขเลขสี่
อันนี้เลขสี่
อ่า
เลขสอง
ไหน เลขสอง เลขหนึ่งอยู่ไหน
เลขหนึ่ง
อันแรกที่ผมจะเปิดนะครับคืออันนี้
อันนี้เลขแปด อันนี้
นี่อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้
อัน
คืออะไร
ผมเปิดแล้วนะครับ
นี้ไม่มีหมายเลข
เปิดแล้ว
อันนี้เลข
เดี๋ยว
นะครับ
เก้า
อันนี้เลขเก้า
เปิดแล้ว
เลขหก
เลขหก
ก็หกของเก้า
อันนี้เลขหนึ่ง
หนึ่ง แม็ก
ห้า
เปิดเปิดแล้วเอาใส่กล่องเรียงไว้
เจ็ด
ใส่กล่องเรียงไว้ชิ้น ชิ้นใหญ่ ถ้าใส่ในล็อกไม่ได้
ผมขอเปิดอันเลขหนึ่ง
ไหนเลขหนึ่ง อ่ะ เปิดแล้วใส่ในกล่องไว้ แล้วหนูจำนะว่า ตอนนี้เขาแยกสีมันมันสวย เราก็เวลาเราเก็บเราก็ต้องแยกสีสวยๆแบบนี้ โอเคไหม อ่ะแล้วฟินใส่กล่อง อันนี้เป็นอะไร เดี๋ยวเล็กๆ ค่อยๆ ค่อยๆวางไว้ก่อน ถ้าเล็กมากเดี๋ยวมันหาย
เดี๋ยว แม่ครับ อันนี้อยู่ในถุงเดียวกันแต่ว่ามันอยู่คนละซองตรง
มันเล็กก็เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งแกะ
อ๋อ
ครับ
อันนี้ต้องแยกใช่ไหมแม่
อ่ะ เอาไว้ก่อนในถุงอย่างนั้นแหละ เอาใส่ไว้ตรงนั้น อ่ะ แล้วหนูมาวางตรงนี้
ผมต่อผมต่อ
เอามาวางนี้
อะไรเอา
อยู่
นั่นแหละ เอาถาดนั่นแหละมาวาง เราจะได้แกะตัวอื่นต่อไป ส่วนชิ้น ชิ้นใหญ่ๆ เราต้องลงไว้ข้างล่างตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาชิ้นไว้ข้างบนนะคะ อ่า อันนี้เป็นล้อ
ลูกบอล
นะ
ตรงกำลังต่อต่ออะไรก็ไม่รู้
อย่าเพิ่งต่อ
เอาสีอื่นล่ะ
ต่อเล่นผมต่อเล่น
สีอื่นล่ะ อันนี้หมายเลขสาม
ใช่
น้องแม็กเปิดสี สีม่วง
เอาชมพูหรือม่วงเนี่ย
มันมีกี่ชิ้นลองนับดิ ในถุงมันเขียนบอกไหมว่ามีจำนวนเท่าไหร่
อืม
มีบอกไหม
ไม่มี
ไม่มี ฟินเบาๆเดี๋ยวหัก
เปิดไม่ได้แล้ว
อ่าวางไว้ก่อน
เราหาอันแหลมๆมาไป
ไม่ต้องวางไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แกะให้
เราไม่รู้เดี๋ยว
อันนี้อันนี้เปิดไม่ได้นะครับก็ต้องใช้กรรไกร
ดีนะครับ
ครับ
มันไม่ค่อยนี่
ตัวนี้จะเป็นส่วนล้อ
อันนี้เดี๋ยวผมเปิดสีแดงนะครับ
อ่า แผ่นขาวๆเก็บลงข้างล่าง เพื่อไม่ให้เกะกะ แผ่นสีแด
โอ้อันนี้ติดกัน
ง
ไอของอันนี้สีแด ก็เอาไปใส่นี่ด้วยไหม
ไม่มันอยู่ในนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกมันเขาแยกพวกมาแล้วอ่าสีส้ม
ไม่ต้อง
มีหมาด้วย
ล้อนี้เอาไปใช้
มีมาด้วย
ใช้ทำไมเหรอครับ
ล้อนี่มันสามารถทำรถได้
อ๋อ
ไม่ต้องแยกเอากลับไว้ที่เดิม
เดี๋ยวผมลองทำรูปก่อนนะ
เท่
อ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ล่ะ
นี่อะไรเหรอแม่ อันนี้อะไร
โอ้อันนี้อันนี้สวย
อันนี้ก็ ต้องดูในหนังสือ
อันนี้เอาไปเล่นได้
ในหนังสือมันจะต้องมีความสำคัญนี่หนังสือนะเราจะประกอบเป็น
ทำไมอะไรผิด
เป็นรูปอะไรเราก็มาดูตามนี้มันมีขั้นตอน
อุ้ย
นี่ มีถึงขนาดอู้หนังสือเป็นภาษาไทยด้วย มีรูปอะไรมั่งดูซิเมฟินจะทำอะไรได้บ้างในรูป
อ่านไปทำได้ยัง
เสร็จแล้วนะครับ
แปว
เดี๋ยวผมอ่านนี้
อันนี้สั้นแล้วอันนี้ยาว
เสร็จแล้ว
ครับ เก็บไว้ก่อนเราจะได้ดูว่าฟังก์ชันของมันทำอะไร
มีคนโง่แล้วก็ผมก็ไม่รู้
สีดำ อ่ะ สีดำอีกแกะ
เอาพวกเราไม่มีช่องว่าง
ชักจะไม่ได้บุ๊ก
พวกเราไม่มีช่องว่างแล้วอ่ะ
ก็นี่ก็ย้ายมานี่ก็ได้อ่ะ ครบไหม
โอ้เห็นแล้วครับ
อ่ะ เอาละวันนี้ก็คือเป็นการ unbox นะคะส่วนวันต่อไป น้องแม็กจะโปรแกรม Lego เป็น
คน
เป็นอะไร
เป็นปืนนะครับ
เป็นปืนใช่ไหมน้องแม็กอยากทำปืนหรือว่าจะทำเป็นอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเนาะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe เป็นกำลังใจให้
กด subscribe
สับไครเหรอ
สองหรั่งด้วยนะครับ
ใช่ครับ
สับไครเหรอ
subscribe ปักตะไคร้
subscribe
สับไคร
<laughs> สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดียัง
สวัสดีครับ
เอ้าไม่ดูเลย
ไม่ดู
เอาไม่ดูโอ้โห
อ้าว
โหดมากเลย
ไม่รู้